มึงมันมีตำแหน่งหนึ่งในชีวิตเนี่ย46 47เนี่ยโคตรอยากทำเลยกูอะมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเว้ยเขาชื่อพี่จูนเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบดูดีมากทำงานเก่งมากหน้าที่ของเขาคือออกไปหาดีลดีๆออกไปดีลนึงเนี่ยไปปิดดีลกลับมา500ล้านพันล้าน 3,000 ล้านเวลาไป present เหมือนรู้ทั้งโมเดลของบริษัทตัวนี้ฟีดเป็นอย่างนี้กำไรแบบนี้ ROE ROI Equity ภาษาอังกฤษบ้าบอคอแตกที่ภาษาเทคนิคนางรู้ครบรู้จริงรู้จนรู้สึกว่าเฮียทำไมมันเก่งจังวะกลุ่มคนพวกนี้เป็นตำแหน่งที่โคตรอิจฉาเลยแล้วที่มันน่าอิจฉามากกว่านั้นก็คือว่าได้มีโอกาสไปกินกับผู้บริหารไม่ได้ไปกินแบบนั้นนะหมายถึงว่าไปกินไปเฉลิมฉลองดิ้งดังในโรงแรม5ดาวไปลงเรือขึ้น private jet อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมันเลิศเลอแล้วก็มี connection ระดับแบบเทพๆมิสเตอร์นั่นที่สิงคโปร์มิสเตอร์นี่ที่เชียงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเลิศไปหมดเลยแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ดีภาษาจีนคือคนพวกนี้คือแบบ ดู glam มากอะแล้วรู้สึกว่าเขาออกไป meeting เดียวนะเว้ยเขานัดนู่นเตรียมนู่นเตรียมนี่เจอ2ชั่วโมงได้เงินมา 2,000 ล้านอย่างวะกูขายคอนโดแทบตายขายบ้านแทบตายเพิ่งจะได้มาจำมา 50,000 แสนนึงคนแบบนี้ชอบมากและอยากเป็นแล้วก็เจอผู้ชายหล่อๆเยอะเจอคนรวยๆเยอะใครเคยเจอตำแหน่งแปลกๆแบบนี้บ้างเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมแล้วเขาหน้าตาเป็นยังไงท่าทางเป็นยังไงที่ไหนก็เปิดรับสมัครบ้างอะอยากขอไปฝึกงานบ้างเมนมาบอกหน่อยนะจ๊ะสวัสดีจ้า